ตายป้ายควายเหี้ย
โอ้
โดนกูเหี้ย
ตรงนี้ขอไม้หน่อยดิ
ตรงไหนครับพี่ชายตรงไหน
ตรงนี้ครับข้างล่างครับ
เพื่อนไอ้บิลลี่เพื่อน
เอ้ยเหม็มเจอเอ้ยเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยพวกกูก็ได้หมดอ่ะปะล่ะได้หมดไอ้ควายตายเหี้ย
ครับหมามันไม่ข้างแล้วเหรอวะ
โทษครับโทษครับ
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
เป็นป้าไอ้เหี้ย
วะคุยไม่หนุกเลยไอ้เชี่ยคุยหมาข้างเลยเฮ้ยหมา
ไอ้เหี้ยรุดกูหน่อยไอ้เหี้ยกู
โดนอีกดิโดนอีกดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเสี่ยว
โดนอีกดิไอ้เหี้ยคุย
เพื่อน
เดี๋ยวแล้วได้เลยได้เลย
มึงยืนโง่จังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุบพี่ริมหน่อยชุบพี่ริมหน่อยผมเจ็บ
ควายแกงกาก
รีบไปได้รีบไป
เป็น
เพื่อนรีบไปนี่น้องน้องชาย
ชุบแล้วฮะพี่ชาย
เล่นกับพวกมึงไอ้ขี้โง่
วะไอ้เหี้ยฮะฮะเหี้ยเอ๋อเว
โดนกูดิเหี้ยคุย
ตายไหม
ไม่ไหวเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงแม่งฟรีจริง
บูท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 ยืนให้ยืนให้
โดนกูดิเหี้ยคุย
ไอ้เหี้ย
มีบทเหรอเหี้ยชิวๆอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรเลยเนี่ย
โดนดิเหี้ย
สรุปใครวินวะ
โดนกูอีกแล้วเหี้ยคุย
ตรงรู้
ทำอะไรน้องกูเหี้ยเสี่ยว
โดนเดียว
เด้อมึงปล่อยเว้ยมึงปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อยเว้ยมึงปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อยควายโดนเอ้าไอ้เหี้ยพี่ไอ้เหี้ยพี่มันโดนผมซ้ำตายเว้ยโดนผม
ตาย
โม่งจัดไอ้คุยโม่ง
เอาไอ้แม่ไอ้แม่ไอ้มาเอาหัวแดงหน่อยมาเอาหัวแดงหน่อย
ไปครับพี่เล่นไปครับไหวชิวพี่ไหวชิว
มามาชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนนี่
โม่งเฉยโม่งเฉยคุยไอ้มึงอะทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ย
เพื่อนเฮ้ยชิว